ค่ะเพื่อนๆแม่หมอจะมาทำคลิปว่าความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้นะ มันคุณและเขาอะจบลงจริงๆแล้วหรือยังนะคะอุ๊ยตอนนี้อาการหนักเลยนะเนี่ยคนของคุณน่ะคนของคุณได้4ดาบ ดูเขาเครียดนะคะดูเขาเครียดดูเขาบางคนนี่แบบ อยู่ในขั้นเงียบเหงาแล้วก็คิดมากคิดเยอะเวลาเขาอยู่กับตัวเองเนาะเวลาเขาแบบ ไม่ได้สุงสิงหรือเล่นโซเชียลหรือไม่ได้คุยกับใครอะคนคนนี้ดูเหงาปางตายเหมือนกันนะเนี่ยดูทรมานนะคะแต่ว่าตัวเขาเองอะเหมือนคนที่อยากจะทำ อยากจะทักคุณมาอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่ทำไม่ได้เพราะว่าถูกมัดเอาไว้ซึ่งจริงไม่มีใครมัดเขานะเขาทำตัวเขาเองแม่หมอรู้สึกว่าเขาปิดกั้นตัวเขาเองแล้วก็เขาเคยทำสิ่งที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ค่ะก็เลยแบบไปต่อไม่ได้ไงพอไปต่อไม่ได้แล้วก็เลยแบบ ต้องอยู่ใน safe zone ตัวเองพื้นที่ตัวเองทั้งที่ใจอ่ะทรมานจะแย่แล้วอ่ะเป็นคุณดิวคนชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะคนคนนี้พอได้อยู่กับตัวเองในเวลานี้นะเวลานี้เลยเนี่ยที่คุณมาดูคลิปอาจจะเป็นเมื่อไหร่มันเป็น timeless ใช่ไหม timeless ใช่ไหมคะที่ว่าเปิดเมื่อไหร่ก็คือพลังงานตรงตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เขาเวลาเขาอยู่คนเดียวอ่ะเขาจะคิดแล้วเขาจะฝันถึงคุณนะเขาจะคิดแล้วเขาจะฝันถึงคุณ แล้วก็แบบ Seven of Cups เขา นึกถึงวันเวลาเก่าๆที่มีคุณคอยอยู่ข้างๆหรือคอยชี้คอยนำทางเขาอะแล้วตอนนี้มันไม่มีแล้วอะแล้วตัวเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะแก้ปัญหาความสัมพันธ์นี้ได้ยังไงอะ ทำไมเขาถึงแก้ไม่ได้อะเพราะว่า มันมีพลังงานดิ่งกลับมาลักษณะที่ว่าก็เขาเป็นคนเลือกที่จะทำให้เรื่องราวมันแย่เองเขาก็เลยต้องยอมรับสภาพกับสิ่งที่ตัวเองเป็น คนนี้อยากได้โอกาสอยากรับโอกาสนะ Eight of Pentacles พอเขาได้อยู่กับตัวเองหรือห่างหายกันไป4เดือน4อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับคุณน่ะเขาฟุ้งมากเลยอะเรื่องคุณเขากังวลใจ7ถ้วยเขาเหมือนกับ ไปคิดเรื่องราวเก่าๆในอดีตในวันที่มีคุณอยู่ข้างๆเขานึกถึง เวลาที่คุณไปไหนกับเขาหรือว่าได้เจอกันได้คุยกันอย่างเงี้ยค่ะในสวนสาธารณะหรือว่าในที่ไหนก็ตามที่มันมีต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะที่แม่หมอเห็นนะเขาคิดวนแต่เรื่องเก่าๆอ่ะที่มีคุณอยู่เคียงข้างเขาอ่ะแล้วก็เขาพอเขาได้ทบทวนอยู่กับตัวเองในวันนี้เขาเห็นคุณโดดเด่นขึ้นมาเลยนะ Eight of Pentacles คือการอยากได้รับคุณค่าอยากได้โอกาสอยากขอโทษแต่เป็นคนที่ปากหนักปากแข็งเจ็บเจียนตายยังไงฉันก็ไม่ขอโทษหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพลังงานของตัวเขาเองซึ่งเขาทำแบบนั้นเขาก็เจ็บเองเห็นปะแล้วไพ่เป็น The Moon เนี่ยเห็นไหม พลังงานโหดมาก The Moon คือคิดถึงและเหงาตอนนี้เขาไม่มีใครเลยนะ มันจะเรียกว่าวิบากกรรมที่สิ่งที่เขาทำไว้หรือว่าเขาต้องเจอ เจอเรื่องราววันนี้เพราะการกระทำของเขาอะที่เขาไม่คิดเลยว่ามันจะแบบ ไม่มีใครอยู่ข้างเขาเลยอะตอนนี้ไม่ว่าใครก็ตามมันพังไปหมดเลย The Moon จากการกระทำที่แบบเกิดขึ้นฉับพลันเหตุการณ์การเงียบหายหรือการตัดจบความสัมพันธ์เนี้ย มันเกิดขึ้นฉับพลันใช่ไหมคะพวกคุณมันเกิดขึ้นฉับพลันโดยที่พวกคุณไม่ทันตั้งตัวเพราะว่าคุยกันดีๆอยู่มาเจอเหตุการณ์ที่พังทลายตึกถล่มทลายเนี่ย Tower เนี่ย แล้วก็ต่างคนต่างแบบความสัมพันธ์เนี้ย นิ่งเงียบหายเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่เป็นฝ่ายทักเขาไปก่อนเขาก็ไม่คิดจะ ทักหรือตามคุณเพราะว่าเขาเป็นคนแบบนี้ไงเขาเป็นคนที่แบบ อีโก้หรือว่า เสียอย่างอื่นได้แต่เสียฟอร์มไม่ได้อะเจ็บเจียนตายยังไงก็ไม่ยอมเสียฟอร์มตัวเองอะนั่นแหละเขาก็ต้องนอนจมกับที่นอนของเขาไปอะคนคนนี้พยายามไปโฟกัสนะ Knight of Wands พยายามไปโฟกัสการงานการทำงานของเขาให้หนักขึ้นเพื่อที่จะลืมเรื่องราวเศร้าๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขากลับมาอยู่กับตัวเองคนเดียวเงียบๆเขาจะคิดถึงแล้วก็จะเหงามากอ่ะเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยนะแต่ว่าเขาคิดเหมือนกันนะว่าเขาอยากจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้มันแบบทำสักทีอ่ะให้แบบเหมือนกับบอกตัวเขาเองเขาอยากจะบอกตัวเขาเองว่าเฮ้ยถ้าแกไม่ทำอะไรแล้วอ่ะความสัมพันธ์นี้มันจะจบแบบ แห้งแล้งมากเลยนะ The Moon แล้วก็คนที่เศร้าที่สุดมันไม่ใช่ใครอ่ะมันเป็นตัวเขาอ่ะเพราะแม่หมอยังไม่เห็นพลังงานคุณเลยขอดูพลังงานคุณหนึ่งใบค่ะพลังงานคือคุณคือหนึ่งถ้วยอ่ะ Eight of Cups อ่ะคุณมีความสุขตอนนี้คุณหลุดลอยคุณมีความสุขสำหรับบางคนนะถ้าเขาเงียบหายไปนานมากๆอ่ะมีโอกาสเลยนะที่จะได้พบ โอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเหมือนว่าช่วงเวลาที่ไม่มีเขาอยู่อ่ะคุณกลับมีโอกาสที่ดี มี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานใหม่คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือคนที่แบบที่เห็นคุณค่าคุณน่ะแทนเขาอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาหรือว่าคุณไปเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างอาจจะไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ความรักอย่างเดียวเนาะเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวที่คุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวางได้แล้วคุณมีความสุขอย่างเงี้ยพลังงานคุณดีนะหนึ่งถ้วยหรือพลังงานนี้หมายถึงว่าคนเก่าๆอยากขอโอกาสจากคุณก็ได้นะคะหนึ่งถ้วยพลังงานคุณดีแล้วเขาอ่ะอุ้ยเขาคิดจะทำยังไงอ่ะ เขาโหเขาเป็น Queen of เขารู้สึกว่าคุณแบบ Queen of Swords อ่ะโหเครียดนะเนี่ยดูดิดูพลังงานความเครียดคุณเพิกเฉยกับการกระทำของเขาคือแบบว่าถ้าเมื่อก่อนคุณอาจจะเสียใจเนาะถ้าเขาทำกับคุณแบบนี้มันจะเป็นเรื่องราวแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะถ้าเขาทำกับคุณแบบนี้คุณจะต้องตามหรือคุณจะต้องแสดงให้เขาได้รู้ว่าคุณเสียใจมากแค่ไหนแล้วคุณต้องการเขามากแค่ไหนแต่ในวันนี้คนที่เสียใจอ่ะห้อยหัวห้อยคุณแบบคุณไม่เอาอะไรเลยอ่ะคุณตัดจริงๆอ่ะแล้วคุณไปโฟกัสเรื่องอื่นๆไปโฟกัสในเรื่องความสุขของคุณแล้วคุณไม่หันไปมองเขาอ่ะเขาเจ็บนะเขาเจ็บมากเขาไม่คิดว่าคุณจะเป็น Queen of Swords อ่ะตัดเขาได้ขนาดนี้เลยเหรอตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมานะเนี่ยสี่ไม้เท้าเขารู้สึกว่าเขา เขารักคุณอะสำหรับบางคนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วเนาะเขารู้สึกว่าเขารักคุณเขาอยากมีคุณเขาต้องการคุณอะแต่การกระทำของเขามันย้อนแย้งอะการกระทำและคำพูดของเขาทำร้ายคุณไงเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย เห็นไหมความเขาเคยทำบางอย่างที่ทำให้คุณแบบ ไม่ให้เกียรติคุณเลยอะเหมือนกับเขาแบบเคยทำร้ายคุณชนิดที่แบบ ให้คุณขายขี้หน้าเลยนะหรือว่าให้คุณรู้สึกว่าการกระทำของเขาหยามเกียรติคุณมากๆคุณเลยรู้สึกว่าคุณตัดจบดีกว่าคุณไม่ไปต่อคนคนนี้เพราะว่าเขาไม่ให้เกียรติคุณพอไม่ให้เกียรติคุณแล้วคุณเลือกที่จะตัด Queen of Swords ตัดเลยตัดชึบเลยแบบไม่เอาละคุณตัดเห็นไหมไม่เอาละค่ะไม่เอาละฉันขอไปโฟกัสความสวยงามสิ่งที่สวยงามดีกว่าถ้าอยู่กับเขาแล้วไม่มีความสุขคุณขอตัดเนี่ยแล้วเขาหยามความรู้สึกคุณหลายๆอย่างเนาะแม่หมอรู้สึกแบบนั้น แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำตอนเนี้ย ตอนที่เขาเป็น King of Wands อะคือเขาพาวเขาคิดว่าเขาทำแล้วสะใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่การกระทำอันนั้นอะทำให้เขาต้องมาเจ็บปวดในวันนี้ เขาอยากได้รับโอกาสนะคุณ King of Wands เขาแม่หมอถามให้ตอนนี้นะ Eight of Swords เขาพยายาม แม่หมอรู้สึกว่าเขาเขียนข้อความนะ เขียนข้อความแล้วเปิดอ่านข้อความเก่าๆซ้ำๆอ่ะ แล้วก็จับลูกโลกอ่ะคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะคุณเดียวคนทางไกลได้นะคนที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆกันหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันอ่ะหรือสำหรับพลังงานเนี้ยอยู่ต่างชาติกันได้เลยนะเป็นคนไทยในต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติได้เลยเขารู้สึกว่าเขายังไม่ปล่อยคุณเห็นปะเขาจับลูกโลกแต่เขายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงเขากำลังศึกษาหาวิธีว่าจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ยังไงก่อนบางคนเขียนข้อความนะบางคนเขียนบรรยายความรู้สึกของตัวเองเอาไว้แต่ อ่านคนเดียวเข้าใจปะอาจจะไปโน้ตไว้ที่ไหนสักแห่งแล้วมาอ่านความรู้สึกตัวเองคนเดียวโดยที่ไม่ส่งให้คุณได้รับรู้อะบางคนเขียนข้อความอยากง้ออยากทักแต่ว่าไม่ทำก็เลือกลบทิ้งมั่งอะไรมั่งคุณก็อาจจะไม่ได้เห็นอ่ะงั้นแม่หมอขอดูซิความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่จบใช่ไหมหรือจบหรือว่ายังไงจะกลับมาใหม่ไหม Page of Swords เขาส่องคุณหนักนะส่องแล้วเขาพยายามจะทำยังไงบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขายังอยู่ตรงเนี้ย เขาไม่ปล่อยนะแม่หมอรู้สึกว่าเขาไม่ปล่อยแต่เขาจะทำอะไรหรือเปล่า Seven of Wands เขาคนที่เคยหันหลังให้กับคุณคนที่เคยเอาชนะคุณน่ะเขายังมองเขารู้สึกว่าโอกาสจะได้กลับไปคุยกับคุณมันไกลอ่ะมันลิบหลี่อ่ะแต่เขายังอยากจะทำเขากำลังหาวิธีอ่ะคุณปีนหน้าผานี้ขึ้นไปอ่ะทำไมแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะแล้วเขาจะทำอะไรไหมคะขอหนึ่งใบ The Hierophant มีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกสำนึกผิดมีบางอย่างที่ถ้าคุณไปร้องขอก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรบางอย่างเนี่ยคนคนนี้สำนึกนะแล้วก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วเหมือนกับสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณรู้สึกเสียเกียรติมากๆอ่ะเขารู้สึก ผิดหวังกับตัวเขาเองอะแม่หมอรู้สึกว่าเขาผิดหวังกับตัวเขาเองเขาอยากจะกลับมาจริงจังนะเนี่ย ตอนนี้เขาบาดเจ็บมากเลย ตอนนี้เป็น Queen of Cup เขาคิดถึงผู้หญิงหรือผู้ชายที่คอยรักคอยดูแลเขา ตอนนี้เขาบาดเจ็บมากเลย เขาอยากให้คุณมาแบบ เยียวยาหัวใจเขาอีกครั้งหนึ่งอะอยากให้คุณมากลับมาเป็นเหมือนเดิมกับเขาอะแต่เขายังไม่คิดจะทำอะไรจริงจังอะสิ เพราะอะไรอะมาไหมคะ คุณจะมาไหมคะ เขายังแบกความรู้สึกนี้ไว้นะ แต่คนนี้ก็จะไม่ทน ทนจะไม่ไหวแล้วไม่ใช่ไม่ทน10ไม้เท้าเนาะ แล้วก็4ดาบอะหนักใจแล้วก็เครียดมากเลย หรือว่าเขาช่วงนั้นนะที่เขาหายไปจากคุณน่ะ เขาต้องเลือกสิ่งสองสิ่งคนสองคนไหม มันเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เลือกยาก เลือกกับคุณ เลือกกับครอบครัว เลือกคุณกับครอบครัว หรือเลือกคุณกับงาน หรือเลือกคุณกับใครอีกคนหรือเปล่า แล้วเขาก็อาจจะไปชิลไปเลือกคนอื่นที่ไม่ใช่คุณในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วมันแบบตอนนี้อยากกลับมา พลังงานเหมือนแบบทำพลาดไปแล้วว่าก้าวดาบ นอนไม่หลับสะดุ้งตื่นตอนคืนคิดมากคิดเยอะ เพราะว่าตัวเองเลือกผิด แม่หมอชัวร์เลือกผิดแน่ๆ แล้วก็แบบพอคิดว่าไปได้จริงๆกลับไปไม่ได้อะพอกลับไปไม่ได้แล้วรู้สึกว่าอยากกลับมาเนี่ยเขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะเขาคิดอยู่แต่คนคนนี้อีโก้แรงนะ3เหรียญยังไงก็อยากจะพยายามอีกครั้งหนึ่งอะเพราะว่าคุณคือคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่อยากกลับไปรักกลับไปชอบกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์อีกอะค่ะ10เหรียญนะคะ คนคนนี้จะแม่หมอมองว่าคนคนนี้จะมีความพยายามที่จะกลับมาชดใช้ให้กับคุณนะ ถึงเขาไม่อยากจะมาเองแต่มันจะมีบางอย่างของเรื่องเรียกได้ว่าวิบากกรรมก็ได้หรือว่า เทวดาหิ้วปีกเข้ามารับผิดชอบกับการกระทำของตัวเขาเอง แม่หมอมองว่าเรื่องราวอันเนี้ยยังไม่จบต่อให้เงียบหายไปแค่ไหนก็ตาม เขาจะกลับมาค่ะ The Sun เพราะคุณคือคนที่สดใส ถ้าเขาขาดคุณไปเขาเหงาอ่ะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาขาดคุณไปไม่ได้ เขาเหงา ตอนนี้เขาเป็น The Hermit เหงามาก เหงาแล้วทุกข์มาก เหงาแล้วแบบว้าเหว่มากๆ ส่องคุณนะ แต่รู้สึกว่าอยากหาทางกลับเนี่ย เดินมาไกลแล้วนะ แต่แบบไปไม่ได้อะรู้สึกว่าจะทำยังไงดีที่จะไม่อยากไปแล้วอะไม่อยากไปจากบ้านหลังนี้ ไม่อยากไปจากความรู้สึกที่ไม่มีคุณอะจะต้องทำอะไรสักอย่าง เขาคิดอย่างนี้นะ ก็รอดูต่อไปนะ สำหรับบางคนเขาอาจจะทักมา ทักทายมาก็ได้ในเวลา 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ เพราะเขารู้สึกว่าเขาเอาความรู้สึกเดวิล เขารู้สึกว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ มันทรมานมากค่ะ มันทรมาน มันรู้สึกว่า อยากทักคุณจะแย่แล้วอะแต่ว่ามันมีบางอย่างที่เขาปิดกั้นตัวเขาเอง เขาทำตัวเองค่ะ แค่ลดอีโก้หรือว่าพังมันลงมาก็สามารถทักคุณได้แล้วอะ เพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เติมความสุขให้เขามาตลอดอะให้มาตลอด ให้แต่สิ่งดีๆมาตลอด เขาขาดคุณไม่ได้ เขาเหงาจริงๆนะ แล้วเขาจะต้องพยายามทำอะไรบางอย่าง มันอยู่ในกระบวนการขั้นตอนในการพังอีโก้ของตัวเองลงเพื่อที่จะทักคุณมา นั่นแหละแม่หมอว่าคุณจะได้รับชัยชนะนะ ถ้าคุณรอคอยข้อความจากเขาอะแม่หมอเชื่ออย่างหนึ่งว่าคุณจะได้ เพราะคนคนนี้ <laughs> ไม่ว่าอยู่ตรงไหนนะเขาแอบสิง แอบสิง แอบแบบเป็นเงาตามตัวคุณนะเนี่ยติดส่องชีวิตคุณอยู่นะเนี่ยเขายังอยู่ในความรู้สึกที่แบบยังมีคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วก็แบบเรียกร้องให้คุณหันกลับมามองเขาอะแม่หมอเชื่อว่า มันยังไม่จบนะคะเพื่อนๆอ่ะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทำคลิป random ให้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคนที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวให้แอดไลน์ ID lon1215 มานะคะ ขอบคุณค่ะ